เราคือที่ประเทศไทยเนี่ยก็ เป็นอะไรที่ ฝักฝ่ายการเมืองอย่างแท้จริง
ย้อนไปเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2558 นายทักษิณ ชินวัตร ให้สัมภาษณ์กับโชซอนมีเดีย สื่อเกาหลีใต้ ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ภายหลังประชุมเอเชียนลีดเดอร์ชิพครั้งที่ 6 โดยมีเนื้อหาช่วงหนึ่งพาดพิงสถาบันเบื้องสูง พลเอกอุดมเดช สีตบุตร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมควบตำแหน่ง ผู้บัญชาการทหารบก และเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.จึงได้มอบหมายให้กรมพระธรรมนูญ แจ้งความเอาผิดกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือปอท.กระทั่งต่อมาพนักงานสอบสวนปอท.ส่งสำนวนการสอบสวนคดีการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรพร้อมความเห็นสั่งฟ้อง กล่าวหานายทักษิณฐานร่วมกันหมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆ เป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรทั้งนี้ เนื่องจากเป็นคดีความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทยได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรไทย จึงเป็นคดีที่อยู่ในอำนาจของอัยการสูงสุด ต่อมาวันที่ 19 กันยายน 2559 ร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ ยุทธพันธ์บริการอัยการสูงสุดในขณะนั้น พิจารณาแล้วได้มีความเห็นควรสั่งฟ้องนายทักษิณ แต่ขณะนั้นนายทักษิณหลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศ อัยการสูงสุดจึงได้แจ้งพนักงานสอบสวนดำเนินการออกหมายจับ และมีคำขอต่อศาลอาญาออกหมายจับ กระทั่งวันที่ 22 สิงหาคม 2566 นายทักษิณเดินทางกลับมาประเทศไทย และถูกควบคุมตัวเพื่อรับโทษในคดีอาญาอื่น พนักงานสอบสวนจึงนำหมายจับไปแจ้งอายัดตัวผู้ต้องหาไว้กับกรมราชทัณฑ์แต่วันที่ 17 มกราคม 2567 นายกุลธนิต มงคลสวัสดิ์ อธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน และคณะเข้าแจ้งข้อกล่าวหา และข้อเท็จจริงทางคดีกับนายทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจ แต่นายทักษิณให้การปฏิเสธพร้อมกับยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดทำให้นายอำนาจอัยการสูงสุดคนปัจจุบันมีคำสั่งสอบสวนเพิ่มเติมในประเด็นที่ผู้ต้องหาร้องขอความเป็นธรรมและพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมครบถ้วนแล้ว พร้อมได้ส่งบันทึกคำให้การชั้นสอบสวนเพิ่มเติมให้กับอัยการสูงสุดพิจารณา จนในที่สุดนายอำนาจได้มีคำสั่งฟ้องนายทักษิณในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆ อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรอย่างไรก็ตาม เนื่องจากนายทักษิณขอเลื่อนการมาฟังคำสั่งอ้างเหตุอาการป่วยจากการติดเชื้อโควิด -19 พร้อมให้ทนายนำใบรับรองแพทย์มาแสดงกับทางพนักงานอัยการ จึงมีการเลื่อนนัดฟังคำสั่งฟ้องส่งตัว และสำนวนให้ศาลอาญาไปเป็นวันที่ 18 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา ขณะที่ในวันนี้ศาลได้นัดตรวจพยานหลักฐาน และนัดสืบพยานโจทก์และจำเลยในเดือนกรกฎาคม 2568